I can hear the sound of thunder. I can hear the sound of rain. I can see the bright white lightning.
โอเคก็สวัสดีวัยรุ่น Floppa เมกาทุกท่านกันด้วยนะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map เอ่อ Floppa ซึ่งเอ่อมันโคตรเยอะเลย
Are you? I bet he's not recording. Are you recording?
ดูดิแล้วคือแบบกูต้องเล่นแบบไหนวะเนี่ยมีตั้งเยอะอะมันมีที่มีความเป็นไปได้สูงคือสองแบบนี้เว้ยเนี่ยไอ้สองแบบเนี้ยแล้วคือมันแบบไหนมันหน้าเหมือนกัน <laughs> ดูอันอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันแม่งก๊อปปี้หน้าปกมาเฮ้ย Floppa สองแล้วนี่อะไรเนี่ยเอาเป็นว่าเราเล่น map นี้ดีกว่านะเพราะว่ามันมียอดไลค์ที่เยอะกว่าแล้วก็จำนวนคนเล่นที่เยอะกว่าน่าจะเป็น map ของจริงนั่นเองนะเอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาอยู่ใน map เลี้ยง Floppa แล้วกันนะเพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยซึ่งน่าจะแปลว่าเลี้ยงแหละเออปะวะไม่รู้แหละนี่นะคุณผู้ชมมันก็จะมีหน้าปกสุดน่าดึงดูดใจดูดิอะไรเนี่ย Can I have cheeseburger please <laughs> ไม่ให้ไอ้ไก่เอ้ยไม่ให้ไม่ให้ให้เรียกว่าเป็น Floppa ผู้อาวุโสนะคุณผู้ชมแล้วก็เอออันนี้ก็เป็นเออ Floppa มีแฟนแล้วก็มีลูกแล้วนี่อะไรนี่อาหารแมวอาหาร Floppa แล้วก็โอ้ย Floppa ไปเที่ยวชายหาดเกินไปมีแว่นกันแดดด้วยเท่จริงเลยอ่าหมดแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอโอเคคุณผู้ชมเรามาเข้าไปดูดีกว่านะเข้าไปเลยดีกว่าก็ไลค์ประมาณ หมื่นห้าพัน ถือว่าเยอะเลยนะเว้ยวัดเฮ้ยเฮ้ย <laughs> บุรันโยภาษาอะไรเหรอพูดมากพูดมากหุบปากไว้หุบปากไปทำการกดที่ตูดมานะคุณผู้ชมเพื่อเอาเงินเออเอ้ยรวยเฮ้ยเอฟเฟกต์ดังเกินเอฟเฟกต์เงินดังเกินเออแค่นี้พอเฮ้ย <laughs> มีมีเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตเว็บด้วยวะเฮ้ยมันทำอะไรได้วะนี่แล้วนี่เอ้ยสไปร์เรียกว่าเอ่อ Floppa โฆษณาขายสไปร์แล้วมีค่า hungry ด้วยนะเว้ยแล้วคือผมต้องทำอะไรวะต้องต้องเก็บเงินกับมันก่อนใช่ไหมเพื่อซื้อของใช่ไหมเอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมาตัวผลิตเงิน Floppa ตัวผลิตเงินคือสำหรับใครที่ไม่รู้นะก็คือ Floppa มันคือแมวป่านั่นเองนะคุณผู้ชมรู้สึกมันน่าจะเป็นตัวเดียวกับที่เก๋ไก่สไลเดอร์ที่สไปซ์เลี้ยงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมใครที่ดูช่องเก๋ไก่เก๋ไก่สไลเดอร์แล้วก็ เอส พี ดี น่าจะเคยเห็นไอ้หน้าหน้าแมวแบบนี้เว้ยแต่มันจะไม่ใช่ตัวเหลี่ยมๆแบบนี้แน่นอนเว้ยคือหน้าตาเหมือนกันมากเลยแล้วก็ที่ที่เหมือนก็คือเราไม่สามารถกดเงินจากไอ้ตัวนี้ในชีวิตจริงได้ <laughs> ทำได้แค่ในเกมนี้เท่านั้นมันมันเริ่มหิวแล้วว่ะคุณผู้ชมแล้วผมจะซื้อยังไงวะซื้อของตรงไหนซื้อของตรงไหนมีให้ save เกมด้วยวะนี่ทำการกด save เลยแล้วมาซื้อของตรงไหนมันจะหิวตายแล้วเฮ้ย อ๋อกดตรงเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตเว็บ <laughs> ซื้อตรงนี้เองต้องรีบซื้ออาหาร Floppa โดยด่วน <laughs> เอาไปเลยอาหาร Floppa มากินมากินมากิน มันจะตายอยู่แล้ว <laughs> มันจะหิวตายอยู่แล้วโดนโดนข้อหาทารุณกรรมกับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันกินทีเดียวหมดเลยเออ เกินไปเกินไปขอเงินหน่อยครับขอเงินหน่อย เอาเงินมาเลยเอาเงินมาเลยค่าอาหารน่ะ เก็บตังค์เก็บตังค์ จริงๆถ้ามันมีแมวแบบนี้ในชีวิตจริงน่าจะดีนะคุณผู้ชมผมจะได้มากดที่ตูดมันแล้วก็เอาเงินฟรีๆเว้ย เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าผมสามารถซื้ออะไรได้บ้างว่ามันมีอะไรขายบ้างมี roommate ฟรีเออ ฟรีเออ จัดมาเลยดิ
จัดมาดิ
ก็คือเราสามารถเก็บเงินค่าค่าเช่าจากไอ้นี่ได้นะคุณผู้ชม เอาจริงๆที่ผมรู้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเว้ยเพราะว่าผมดูพี่กระชามาแล้ว <laughs> ก็เลยรู้นะคุณผู้ชมซึ่งมันมีระบบไถตังที่โคตรจะ epic นะสำหรับเกมเกมนี้ผมนั้นชอบมากๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ มีเอ้ยนี่คืออะไรวะ ที่ขวดเล็บแมวเออที่ฝนเล็บ <laughs> ที่ฝนเล็บบวกสามสิบบาท after น่าจะเป็นกดทีนึงได้สามสิบบาทปะผมซื้อมาดีกว่าที่ฝนที่ฝนเล็บแมวเอาไปเลย ขอทำการกดหน่อย แล้วลองเก็บเงินคุณผู้ชม ฮะ ฮะ ไม่เห็นเพิ่มเลยนี่คือเพิ่มแล้วเหรอ เอ้ยหรือว่ามันได้เยอะขึ้นด้วยวะคุณผู้ชม ผมไม่รู้อ่ะแต่ว่าขั้นตอนต่อไปคือผมต้องรีบซื้ออาหารให้มันโดยด่วนแล้วผมกำลังจะหิวตาย <laughs> อาหารป้าป้าอาหารป้าป้ากินได้กินกินได้กินกินแล้วก็ขี้กินแล้วก็นอน มันเป็นอะไรกับคำนี้เนี่ยมันจะพูดทำไมบุรันโยบุรันโยเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาไปปล่อยวัดเลย ได้เวลาเก็บค่าเช่าแล้วไอ้ไก่เอ้ย อ๋อคุยไม่ได้เหรอ <laughs> เฮ้ย โยมันมีให้ถามคำถามด้วย How much is your rent? ไม่ตอบเฮ้ยมันจะหิวตายแล้ว Floppa ผม คุณผู้ชมดูดิมันจ้องมันมันจ้องที่อาหารอ่ะมันอยากกินมากเลยเว้ยหน้าตาแบบ <laughs> มันได้พูดบุยานโยแล้วเหรอเฮ้ยเออเอาอาหารไปอาหารไปเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตายมึงไปกินไปกินหรือโอ้จะตายอยู่แล้วยังจะยืนนิ่งอีก เอาเงินมาเอาเงินมาเลย ได้เวลาเก็บค่าเช่ารอบที่สอง โยเอาเงินมาเอาเงินมา มีมีมีเพิ่มเงินเดือนไหม Give me rent เอามาเงินเดือนกูเงินเดือนเอออย่างนั้นแหละค่าเช่า ทำไมได้น้อยจังวะได้แค่นี้เองเหรอได้แค่นี้เองเหรอค่าเช่าทำไมค่าเช่าน้อยจังอ่ะผมขี้เกียจมากดไอ้ตัวเนี้ย มันมีจ้างรู้สึกมันมีจ้างคนด้วยนี่ เฮ้ย แฮนฮันแน่ เองอยู่ได้แค่ห้านาทีเลยเองก็ต้องจ่ายค่าเช่าแล้วล่ะ อันนี้คืออะไรวะอันที่สองผมลองกดไว้กัน Double double เอาไปเลย double <laughs> เฮ้ยเจ๋งจริงเจ๋งจริง <laughs> รวยแล้วกูรวยแล้วกูธุรกิจธุรกิจ ถ้าอยู่นี่น่าจะดีนะให้เขามานั่งโซฟาแล้วก็ดูทีวีโง่ไปแล้วก็เก็บค่าเช่ารัวๆเฮ้ยเจ๋งจริงเลยว่ะ ไปกินไปกินอาหารไป Floppa ตกใจหมดกินเออคิดว่ายังไม่กินข้าวเลย <laughs> แล้วแล้วแล้วมึงดูอะไรเนี่ยดู ดูโฆษณาสไปซ์เหรอ <laughs> double double ตามที่ตกลงกันไว้ double double อืม อ้าว <laughs> ไม่ให้เออ เอามันไม่ดิวอ่ะมันไม่ดิวไอ้เช่นี่กูต้องรีบเดี๋ยวผมต้องรีบซื้ออาหาร Floppa ด่วนๆด่วนๆผมซื้อมาเยอะๆเลย Floppa จะตายแล้วจะอดตายอยู่แล้วเฮ้ยอย่าตายนะเพื่อนอย่าเพิ่งตาย ไปกิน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 จะตายอยู่ละเฮ้ยเฮ้ยพอจะตายนี่รีบวิ่งเลยโอเคได้เวลาหาแฟนให้มันแล้ว นี่เลยห้าร้อยบาทเอาไปเลยคูณสองแคสสปาว กดซื้อ โอ้แย่แล้วมือลั่นเอ้ยเอ้ยมาแล้วเอ้ยตรงเรือตรงเรือขอทำการกดเงินหน่อยทดสอบทดสอบทดสอบระบบ วะ นำน้ำนำแล้วผมต้องไปซื้ออาหารให้มันอีกแล้วเอาเงินมาเลยค่าอาหารน่ะ เฮ้ยได้เยอะได้เยอะมากได้เยอะมากเงินเด้งรัวๆเงินเด้งรัวๆขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ตามติดตูไปเลยตามติดตูไปเลย โอเคได้เวลาจ้างเอ่อเนโกะ maid สุดน่ารักแล้วก็เออ สมจริงสุดๆไปเลยไปเลย <laughs> ตรงปกสุดๆไปเลยตรงปกสุดๆไปเลยเชื่อใจไม่ได้จริงเลยเกมเนี้ย What? What the fuck? ก็คือเนโกเมดมันก็จะมาใส่อาหารแมวให้เรานะคุณผู้ชมซึ่งรู้สึกว่าถ้ามันเอาอาหารแมวมาใส่ให้เราเราจะต้องเสีย เราจะต้องเสียเงินด้วยปะหรือว่าเนโกเมดซื้ออาหารแมวให้เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งจริงเจ๋งจริงจ้างเนโกเมดมาก็คุ้มอย่างนี้แหละถึงอ่าหน้าตาจะไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่ <laughs> ผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยถ้าผมไปซื้อตัวนี้มันจะเป็นยังไงวะ มันจะต้องเป็น มันจะต้องไม่ตรงปกอย่างแน่นอนเลย เอาเอาเอาง่ายเลยคุณผู้ชมห้ามเชื่อใจเกมนี้โดยเด็ดขาดนะคุณผู้ชมแล้วก็เออเราจะต้องไปกดไอ้ตัวนี้ กดไอ้ตัวนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนนิ้วบล็อก เกลียดจริงๆเลย
Two thousand years later.
โอเคหลังจากที่ผมนั่งกดไอ้ Floppa ตัวนั้นมาเป็นเวลากว่า หนึ่งปีเต็มๆโชคดีที่มีเนโกะ maid คอยแบบคอยช่วยจ่ายค่าอาหารแมวให้ไม่งั้นผมอดตายแล้วอ่ะคือโชคดีมากที่ผมซื้อมาแล้วไม่งั้นผมต้องไปคอยเก็บขี้แมวแล้วก็ต้องมาทำอะไรเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีเงินอยู่ตรงอาหารนี้ด้วย คือมัน มันขี้เป็นเงินมาแล้วผมก็ต้องไปเก็บอ่ะ แล้วก็อีกอย่างที่ผมไปซื้อมานะคุณผู้ชม แต่ว่าผมไม่ได้อัดนะก็คือ นี่เลยนั่นคือครูแฮนด์นั่นเองนะ เรียกว่าดูจากหน้าตาก็เชื่อถือได้เลยว่า หล่อเท่และมีคุณภาพอย่างแน่นอนนะนั่นคือดูจากสีหน้าของชายคนนี้ได้เลยนะ ยิ้มแฉ่งเลยมันมันก็จะเพิ่มเงินสามบาทของไม่ใช่ดิเวลาเรากดมันก็จะให้ทีละสามบาทนะเรียกได้ว่าคือเพิ่งจะซื้อมาแทนที่ผมจะซื้อตั้งนานแล้วเว้ยมันให้ตังค์เยอะไงทำการกดรัวเลย เนี่ยเงินมันก็จะขึ้นไวกว่าเดิมมากเลยนะดูดิขึ้นรัวๆแล้วคือผมไปกดทีละบาททีละบาททีละบาทตั้งนาน <laughs> แบบไม่รู้อ่ะ โอเคผมว่ามันถึงเวลาที่ผมจะต้องซื้อเนโกเมด สองจุดศูนย์ เพราะว่านี่คือสภาพห้องหลังจากที่ไม่มีเนโกเมด สองจุดศูนย์ คอยช่วยเก็บเงินก็คือแบบกดทีนึงมันก็ต้องเดินตามเก็บเงินอ่ะกดแล้วก็เดินเก็บกดแล้วก็เดินเก็บกดแล้วก็เดินเก็บแล้วที่ผมสงสัยอย่างนึงเลยเว้ยก็คือ นี่มันบ้านคุณใช้ทำไมผมออกจากบ้านไม่ได้โดนขังเออเปิดประตูเปิดประตูเราจะทำการซื้อเนโกเมด สองจุดศูนย์
โอเค
เดี๋ยวนะนี่มันเออ อ่า ผู้ชายปะวะ ใช่แหละเออทำการซื้อมาในราคา ห้าพัน บาทนะคุณผู้ชมโคตรแพงเลยผมหรือว่าผมจะเก็บไปซื้อโถส้วมนี่ดีวะโถส้วมติดไฟอ่ะ แต่ว่าเนโกเมดมันสามารถทำอะไรได้วะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันสามารถ เก็บเงินให้เราได้ปะ ไม่รู้แหละผมจะทำการซื้อมา เอาไม่เห็นเก็บเงินให้เลยเอา เก็บเองได้เก็บเองก็ได้ไม่น่าซื้อมาเลยทำอะไรทำไมเนี่ย โอ้แล้วหน้าตาไม่เห็นโอ้ไม่เห็นเหมือนในรูปเลยแล้วหน้าตาเหมือนกับผมอีกฝาแฝดแน่เลย อ่าคุณผู้ชมผมรู้แล้วก็คือ ไอตัวที่มันเก็บเงินน่ะมันคือตัวนี้ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท และผมไปซื้อเนโกเมด สองจุดศูนย์ ราคา ห้าพัน บาท ผมทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรเนี่ยมันโคตรแพงอะนะเว้ยแทนที่ผมจะเอาเงินไปซื้อเนี่ยไอตัวคูณสองให้ผมซื้อเลย หมดตูดหมดตูดหมดตูดเลยไม่น่าไปซื้อเนโกเมด สองจุดศูนย์ เลย มันก็ไม่ต่างอะไรกับไอตัวเนโกเมดธรรมดา ผมจะซื้อมาทำไม เฮ้ย นี่ไงคุณผู้ชมเงินเวลาเรากดเอาเงินจากตัวนี้เราไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วเว้ยคือแบบเงินไอตัวนี้มันจะทำการเก็บเงินให้โดยอัตโนมัตินะเราเรียกว่าเราไม่ต้องเหนื่อยเดินชนเงิน สบายแล้วทีนี้แต่ว่าเออ จริงๆผมก็นั่งกดไอตัวนี้มานานมาก ประมาณครึ่งชั่วโมงจะหนึ่งชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม ประตูนี่มันก็ไม่เปิดให้ผมสักที อยากออกไปข้างนอกไหนได้ได้แบบดูข้างนอกแบบว่าบรรยากาศแล้วมันก็มืดตลอดเลยนะ ไม่เช้าเลยเว้ยแล้วคือ ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่จ่ายค่าเช่าให้ผมสักที จ่ายค่าเช่ามาจ่ายมาได้แล้วจ่ายมาได้แล้ว อ่า เอาค่าเช่ามาเดี๋ยวนี้เอามา โอเคโอ้คุณผู้ชมปิดคลิปดีกว่าผมเหนื่อยมากเลย เหนื่อยกับการขอค่าเช่านี่มันไม่ยอมจ่ายค่าเช่าให้ผมสักทีอ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากให้มี อี พี สอง คอมเมนต์บอกกันได้นะแต่จริงๆก็น่าจะมีแหละเพราะว่า ผมจะต้องมาเก็บค่าเช่ากับไอ้ตัวนี้ให้ได้เลยแค้นมากเลยผมไม่ไม่ได้สนใจอะไร Floppa มากเท่าไหร่นะคุณผู้ชมแต่ที่สนใจคือมันไม่ยอมจ่ายค่าเช่าตัวนี้จ่ายให้ผมแค่รอบเดียวเองอะแล้วก็ไม่ให้อีกเลยแล้วดูดิมันนั่งทีวีตั้งนานแล้วดูแต่ช่องเดิมๆมันบ้าหรือเปล่าวะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะใครที่ ชอบการเลี้ยง Floppa แล้วก็เทคนิคการเลี้ยง Floppa ของผมจริงๆก็ไม่มีเทคนิคอะไรเลยเว้ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่ง ใช่กดกระดิ่งตอนนี้ผมก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย